สวัสดีครับ เจอกันในร่องสวนเช่นเคยครับ เอ่อยามบ่ายๆกี่โมงแล้วสามโมง ก็ว่างๆจากการทำงานวันนี้หยุดงานก็ มาเดินตามสวนต่อ อ่ะไปชมกันเลยครับ ไม่ต้องพูดมากแล้ว ไป ใช่แล้วครับ เดี๋ยวเราพาไปไปปล่อยในแม่น้ำดีกว่า ตรงนี้น้ำมันน้อย เดี๋ยวน้ำแห้งแล้วตายเปล่าๆไปอยู่ที่กว้างนะ ตรงนี้มันแคบ เดี๋ยวพาไปปล่อยแม่น้ำเลย เดี๋ยวเพิ่งตายก่อนนะ อ๋อเลิก เดี๋ยวเราเอาไอ้ตัวเล็กนี้ไปปล่อย วันนี้จบครับ ไม่ได้แล้วแหละ คง เย็นละเหนื่อยแล้ว มาค่อยวันอื่นต่อ วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บาย ไอ้ลูกป๊อก พามาปล่อยก่อน
ระวังระวังสังกะสี
เดี๋ยวเราจะปล่อยตรงนี้ ให้มันไปอยู่ในแม่น้ำ ไปแล้ว เลย ไปแล้ว เอาไว้ทำพันธุ์ ปลาแม่น้ำมันเราไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้หายาก อ้าวโอเคครับ